สิ่งที่ทำให้ผมกลัวคนมาดูราเนี่ยก็คือ เขามีวัฒนธรรมที่จะใช้มีดพระ ฆ่าคน อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ผมเคยเห็นวิดีโอมาแล้ว แล้วก็จะนำมีดพระของตัวเองเนี่ยเก็บไว้ แล้วก็จะเอาเสื้อผ้าของที่เราสังหารเขาเนี่ย มาเก็บไว้ ก็เขาว่ากันว่าเดี๋ยวก็จะเอาร่างของผู้ที่เสียชีวิตอะนะ มาฝัง ไว้ ที่ ข้างบ้านของตัวเอง โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะ ที่เราจะไปสำรวจ เกาะกิลีเกตาปังกันนะครับผม จริงๆเมื่อกี้ผมก็ได้เกริ่นแล้วนะว่าเกาะเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเมืองโปรโบลิงโกนะครับ ก็อยู่ห่างจากแผ่นดินหลักเนี่ยประมาณ แปด กิโล เมื่อกี้เราก็นั่งเรือมาเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ จนมาถึงเกาะเนี่ย ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนี้ก็จะเป็นชุมชนแล้วนะครับผมเนี่ยที่ผมอยากมาดูก็คือชุมชนนี่แหละ ผมไปอ่านมาเนี่ยที่นี่เขาจะทำอาชีพประมงกันนะครับเป็นส่วนใหญ่ เนาะแต่ว่าก็จะมีคนที่ทำอาชีพแบบพวกทัวร์เป็นไกด์ก็มีเหมือนกัน อย่างที่ที่เราเจอพี่เขาเมื่อกี้อันนั้นเขาก็เป็นไกด์นะครับผมพาคนเที่ยวไปดำน้ำนะครับอ่านี่ก็เป็นเกาะที่แบบว่ามีมีเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย มีปลานีโม่โคตรเจ๋งเลย นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านของเขาเนาะนี่ เจอแพะแล้ว แพะ เฮ้ยแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเกาะแต่ก็เจริญอยู่นะดูดิ ดูบ้านของเขาก็ทำดีอยู่นะ เออเนี่ยดูดีอยู่นะ อุ้ยนี่คือบ้านเหรอ โห ถ้าบ้านระดับนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเศรษฐีของเกาะนี้เลยเนี่ย บ้านใหญ่มากนะครับ แต่ว่าคนจะไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่นะตอนนี้มันร้อนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้นะครับเพราะตอนนี้นะครับก็ตอนเที่ยงเนาะอากาศก็กำลังร้อนๆเลย เนี่ยเดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เอาจริงนะผมดูแล้วนึกถึงบ้านญาติผมเลยอะที่ตุโลกาโปที่ตะโลกาโปเนี่ย feel สไตล์นี้เลยที่บ้านสามจังหวัดก็ feel สไตล์นี้นะครับมีแพะ ก็คือเกาะนี้ครับยีรีกะตาปังเนี่ยนะส่วนใหญ่แรกจะเป็นชาวมาดูรานะครับที่อาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็ชาวมาดูราคือใครชาวมาดูรานะฮะก็เป็นหนึ่งในชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในประเทศอินโดนีเซียนะครับผมมีประชากรประมาณเจ็ดล้านคนนะฮะแล้วก็เขาก็มีภาษาเป็นของตัวเองด้วยก็คือภาษามาดูราซึ่งถามว่าผมเข้าใจไหม ไม่เข้าใจ นะฮะเพราะว่าผมเจอน้อยมากๆเลยคนมาดูราเนี่ยแทบ ในที่มาอยู่อินโดเนี่ย ยังไม่ค่อยได้เจอเลยนะครับจากนั้นที่ผมไปอยู่ปารีส กาปงอังกฤษผมก็มีเพื่อนมาดูราสองคนนะครับแต่ว่าอนุจะเขาจะอยู่เกาะหลักอ่าก็คือมาดูราเนี่ยมันมีเกาะหลักนะครับผมก็คือเกาะมาดูราซึ่งอยู่ใกล้กับสุราบายามันจะมีสะพานอ่าจากสุราบายาเนี่ยไปยังมาดูราก็มีชื่อว่าสุรามาดูนะครับสะพาน อ่าใช่อันนั้นคือเกาะหลักของเขาแล้วทำไมถึงมีคนมาดูรามาอยู่ตรงนี้ทั้งที่ไม่ และอยู่ดีๆไมค์ก็ดับไปเองโดยที่ผมไม่รู้ตัวเพราะว่าแบตหมดผมก็เลยต้องมานั่งพากย์อีกทีนี่แหละครับและผมก็เดินสำรวจดูหมู่บ้านไปเรื่อยๆนะก็จะเห็นได้เลยว่าคนที่เนี่ยดูไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะ ถ้าดูจากบ้านเรือนเขาเนี่ยดูดีเลยนะ ในระหว่างที่เดินก็ได้เจอมัสยิด เจอร้านค้า เจอผู้คนที่นี่ และหมู่บ้านนี้ก็ไม่ใช่เล็กๆเลยนะ แต่เอาจริงผมก็จำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นผมพูดอะไรไปบ้าง แต่ผมจะพากย์เท่าที่ผมจำได้แล้วกัน จนไปเจออยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านขายไส้กรอก ผมก็เลยซื้อไส้กรอกกินกันที่นั่น แต่ระหว่างนั้นผมก็ได้คุยกับคนที่นี่ ก็ถามว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง อยู่กันยังไง ที่นี่เอาน้ำเปล่ามาจากไหน แล้วก็มีโรงพยาบาลไหม ก็เขาก็บอกว่าที่นี่จะมีน้ำบ่อบาดาลด้วย แล้วก็จะมีน้ำจืดที่ส่งมาจากเกาะหลัก แล้วก็ที่นี่ไม่มีโรงพยาบาลแต่จะมีเป็นอนามัย และที่นี่ก็ยังมีโรงเรียนอีกด้วยนะ
จริงๆผมก็จะบอกว่าไม่แปลกเลยที่ผมจะรู้สึกกลัวคนมาดูรานะครับ เพราะว่าเรื่องที่เราได้ฟังมาเนี่ยก็คือเราก็ได้ยินมาตลอดว่าคนมาดูราเนี่ยอย่างอย่างงูอย่างนี้ ก็คือคนมาดูรานะเขาแบบว่าค่อนข้างรุนแรง อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นในเรื่องของการพูดคุย เขาก็จะมีการใช้น้ำเสียงที่รุนแรงนะฮะ ก็เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูเวลาที่คนมาดูราเขาคุยกันเนี่ยอ่าเขาน้ำเสียงเขาเป็นยังไงนะฮะก็ลองสังเกตดู แล้วก็นั่นแหละเขาบอกว่า พูดคุยอ่ะจริงๆมันปกติเลยนะ แต่ว่าแต่ว่าพอฟังแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนกับคนกำลังทะเลาะกันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่เป็นสิ่งที่ทำให้ผมกลัวคนมาดูราเนี่ยก็คือ เขามีวัฒนธรรมที่จะ อ่า ใช้มีดพระ ฆ่าคน จริงๆ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ผมเคยเห็นวิดีโอมาแล้วอ่าคนมาดูราที่เกาะหลักของเขาอะที่อยู่ที่มาดูรานะ ก็คือแบบว่า อาวุธหลักของเขาแหละก็จะก็จะเป็นมีดพระนะครับผมมีดพระที่เป็นแบบว่าเป็นตะขออย่างเงี้ยงอๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มันจะมีวัฒนธรรมหนึ่งเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ผมจะขึ้นชื่อให้นะครับ เป็น อ่าประเพณีที่เขาจะ ยังไงทำการต่อสู้กันนะครับ เพื่อที่จะฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะทำการค้าด้วยมีดพระนี่แหละนะ แล้วก็จะนำมีดพระของตัวเองเนี่ยเก็บไว้แล้วก็จะเอาเสื้อผ้าของอ่าศัตรูที่เราสังหารเขาเนี่ย มาเก็บไว้ แล้วก็ แล้วก็เขาว่ากันว่าแล้วก็จะเอาร่างของผู้ที่เสียชีวิตอะนะ มาฝัง ไว้ ที่ ข้างบ้านของตัวเอง เพื่อเป็นการแบบว่าอะไรอะ ล้างแค้นกันอะ และนี่คือเรื่องจริงนะ มันยังยังมีอยู่จนถึงปัจจุบัน แต่ว่ามันก็มีสาเหตุนะฮะว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เพราะว่า มันจะเป็นแบบว่าการที่แบบว่าใช้อะไรกฎนอกอะอย่างเช่น อ่ามีครอบครัวหนึ่งเนี่ยเขาถูกค้าใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้คนมาดูรานะเขาจะมีเหมือนกับว่าคติของเขาอะอยู่คำหนึ่งก็คือ ตายดีกว่าอาย ก็คือคนมาดูรานะเขาจะถือเรื่องของเกียรติศักดิ์ศรีมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นถ้ามีใครมาหยามเกียรติเขาเนี่ยแบบเขารับไม่ได้เลยนะก็แบบว่า นั่นแหละจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงได้ยินมาตลอดว่าทำไมคนมาดูราเนี่ยว่าคนมาดูราถึงเป็นคนที่รุนแรงนะเพราะว่ามันมาจากความแบบว่ารักในศักดิ์ศรีของตัวเองนี่แหละ แล้วก็มันแล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่ผมเล่าว่ามันมีการค้ากันใช่ไหมก็คืออย่างเช่น ในกรณีของคนที่มีลูกมีเมียแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วแล้วทีนี้ มันมีคนแบบว่ามายุ่งกับเมียเขาสมมุติว่านะ มีคนมาแบบว่าอะไรอะมาข่มขืนเมียเขาเนี่ย ผู้เป็นสามีเนี่ยก็จะต้องแบบว่าปกป้องศักดิ์ศรีของเมียแล้วก็ของครอบครัวตัวเองเนี่ยโดยการเข้าสู่ประเพณีนั้นเลยก็คือแต่การที่จะเข้าสู่ประเพณีนั้นเนี่ยก็คือในกรณีที่ว่าเราไม่สามารถตกลงกันได้แล้วนะก็จะเข้าสู่ประเพณีนั้นก็ผู้ที่เป็นสามีนะก็จะถือมีดพระแล้วก็สู้กันกับคนที่มาข่มขืนภรรยาของเขานะครับผมจนอีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตลงนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะเก็บเสื้อผ้าของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยมาไว้ที่ตัวเองแล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตนะมาฝังไว้ข้างบ้านของตัวเองเพื่อเป็นการล้างแค้นแล้วก็กอบกู้ศักดิ์ศรีให้กับครอบครัวของตัวเองขึ้นมานะครับแล้วก็เรื่องนี้มันมีอยู่จริงนะมันยังมีอยู่จนจนถึงปัจจุบันนะครับผมมันจึงทำให้แบบว่าคนนอกเนี่ยมองว่าคนมาดูราเนี่ยเป็นคนที่รุนแรงแต่ว่าเนี่ยมันคือหนึ่งในวิธีที่เขาแบบว่ารักษาแล้วก็กอบกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลย
Bapak saya juga nelayan.
Oh, nelayan ini beneran
Iya, kan orangnya pantai juga bapak saya.
pantai, pantai itu
Heeh.
Bapak nelayan.
pantai. Iya, iya orang pantai tak campur belet
Eh, bapak saya. Iya kan?
nelayan.
Mm-mm. Tapi bapak saya tuh nelayannya cumi.
Oh, cumi.
Heeh. Di sini ada cumi.
Ada. Iya banyak cumi. Ada cumi raksasa itu.
Ada. Yang besar, yang gede itu.
Iya, iya, iya. Orang luar itu kan ada alatnya.
Oh. Tapi biasanya nelayan di sini apa ya ikannya?
Ya cumi, cumi itu, itu cumi itu.
Cumi toh? Cumi.
Cumi.
Oh, sama ya berarti.
Eh, itu cumi.
Ini cumi makin
Pancing cumi itu.
Mancing cumi.
Cumi itu, cumi.
Oh.
kapal-kapal kecil-kecil.
Keliling-keliling pulau itu.
Cumi berarti sama ya.
Cumi itu pancing cumi itu. Tapi cuminya besar cumi.
Hmm.
Hmm.
Tapi gini ya sendirian ini ya.
Iya sendiri yang terus keliling pulau kadang-kadang. Kalau malam terang bulan itu.
Oh. Oh.
Nanti jam jam tujuh malam itu
Oh.
sudah sampai sudah mulai sudah keliling ya. Kalau terang bulan.
Tapi dekat banget ya ini cuminya. Kalau di Thailand itu harus jauh banget, dua jam gitu pergi.
Iya. Oh jauh ini cumi itu cumi lah.
Sini dekat aja ya sini ya.
Iya kayak kelihatan kelihatan itu cumi.
Oh. <laughs> Kan airnya juga jernih ini.
Hmm.
เออก็ทำปลาหมึกเพื่อนๆที่นี่
Hmm.
ผมเพิ่งรู้นะแต่ถ้าบ้านผมของพ่อผมอ่ะต้องออกประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะกว่าจะถึงที่
Iya,
ที่ลงอันนั้นอ่ะที่ลงปลาหมึก
iya,
แต่นี่โคตรใกล้ เลย
macam cumi mas.
Kan saya juga pernah ke laut tapi nggak tahan saya, panas.
Iya, iya banyak.
<laughs> Kalau bapaknya kuat, udah lama dia.
Iya, kalau
Oh.
Sopian anu pira lagu
<laughs> Tapi seperti itu bapak saya itu perahunya.
Iya perahu ya.
Ya, bukannya gini.
Oh, mancing tengah berarti.
Apa?
Mancing tengah kalau besar-besar kayak gitu.
Oh, oh.
Itu khusus mancing tengah.
Mm-mm.
Ke sana
Jauh perginya
Iya,
agak jauh ya ke sana.
pakai mesin.
ya. Ya pakai mesin.
Itu kalau pinggiran itu cumi cumi pinggiran.
Ini mancing pinggiran nih.
Kok ada kalau kadang-kadang cumi kan ada bendera-bendera itu cumi itu.
Oh. Oh. แต่ว่าที่เท่าที่ผมฟังนะก็เป็นเพื่อนได้ยินเนี่ยคิดว่าเขาพูดแบบว่ารุนแรงไหมผมว่าก็ไม่นะก็ปกติแต่ด้วยความว่าภาษาเขาอ่ะเป็นภาษาที่เราไม่เข้าใจไงแล้ว ก็
Ah, dia yakin betul.
โดยการที่เขาพูดตะโกนเนี่ยบางทีก็อาจจะฟังดูรุนแรงเนี่ยนะแต่ว่าสำหรับผมผม
Ngerti kok.
ว่าผมว่าก็
Ngerti soal guli aja.
ก็ก็ปกตินะคนชวาก็พูดอย่างนั้นเหมือนกันอ่ะบางทีนะจะแบบจะตะโกนอะไรอย่างเงี้ยใช่
Kan? Apa?
เออ
Bahasa Thailand.
มัน มันก็มันก็ไม่ได้แปลกอะไร
<laughs> Eh, lain lah dia. Lain lah.
เออ นะฮะก็เนี่ยผมเจอกับคนมาดูราเองจริงๆเลยนะฮะก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบนั้นแล้วอะเท่าที่เราฟังมานะกับการที่เรามาสัมผัสเองอะนะก็กลายเป็นว่าเออนี่เราได้มาเจอคนจริงๆอะนะ Permisi ya, ini bapaknya suku Madura bang enggak?
Suku Madura.
Suku Madura ya?
Suku, suku Madura.
Abah ini maaf ya,
Iya.
saya di Indonesia itu sudah sudah dua tahun kan.
Iya.
Selalu dengar itu orang Madura itu kasar.
Iya kasar. Ya.
Tapi sebenarnya ini kayak enggak begitu ya.
Enggak, kalau Madura kasar enggak ini.
Hmm.
Si asal usulnya dari Madura, nenek moyang di sini dari Madura.
Uh. Hmm.
Kalau Madura aslinya kan sana.
Sana kan pulaunya kan.
Nah, sebetulnya sini kan Jawa, sini sini Jawa tapi suku Madura.
Hmm.
Asal usulnya itu
Oh. Hmm.
nenek moyang dari Madura.
Hmm.
Yang kasar-kasar sana
Oh. Di Madura itu kan, yang pulau itu kan.
Madura, yang sering carok-carok itu ya. Ya, ya.
Oh, kalau di sini ya.
Ini enggak ramah.
Damai, damai, cinta
Oke, itu dia.
Sebetulnya sana sopan ya.
Damai ya.
Kalau disalahi itu langsungan ya. Enggak berpikir lagi.
Hmm. นั่นแหละเราได้เจอคนที่นี่จริงๆนะเรามาสัมผัสกับตัวเองไม่ว่าจะมีใครพูดอะไรยังไงเนาะเราลองมาสัมผัสกับตัวเองก่อนสักครั้งหนึ่งสวัสดีอินโด
สวัสดีอินโด
โอเคตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่ท่าเรือตันจุงเตมากาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ <laughs> ที่หน้าตาผมไม่ค่อยสดชื่นนะเพราะว่าง่วงอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างก็คือผมไม่มี plan เลยตอนนี้คือยังไม่รู้ว่าจะไปนอนที่ไหนแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับแต่วันนี้เราก็จะเดินทางออกแล้วนะครับสู่เมืองซิโตบอนโดเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะนอนที่ไหนนะฮะอาจจะเป็นมัสยิดก็ได้เพราะระยะห่างเนี่ยมันค่อนข้างไกลเลยที่เราจะเดินทางต่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวถ้ามืดแล้วเราก็จะหาที่พักนอนระหว่างทางเลยแล้วกันโอเคในระหว่างนี้ผมอาจจะไม่เปิดกล้องแล้วนะเพราะว่าผมจะเดินทางแล้วจะโฟกัสกับการขับรถนะครับผมโอเคแล้วเจอกัน